อะไรปินเป็นอะไรปิน เฮ้ยโอ้พระเจ้าจอร์จเก่งมากซาร่า เก่งจริงเลย
แม่เหรอ
ปิ่นท้องแล้วครับ
เพิ่งตรวจเจอค่ะ ชัวร์สิคะแม่
อืมผมเก่งเหมือนพ่อแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวก็คงไปหาหมอค่ะ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนเลยนะคะแม่สวัสดีค่ะ
เอ่อสวัสดีครับ อืม ไปยัง
เดี๋ยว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 ขออัพนี่แป๊บนึง
หืมอะไรจ๊ะเนี่ยหืม
เออปอง
หืม
พอดีปิ่นนึกขึ้นได้เพื่อนปิ่นแนะนำมาบอกว่ามีคลับสำหรับคุณแม่และลูกน้อยนะที่ดีมากๆเลยชื่อว่า
อืม
S ยี่สิบหก Club
อืม
เออเดี๋ยวเราจะแบบโทรไปปรึกษาเขาดีไหมเผื่อว่าระหว่างทางไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แนะนำเราได้
เออเออลองดูสิเพื่อนปองก็แนะนำมาเหมือนกันเขาให้คำปรึกษาฟรีด้วยอืมอ่า
ดีปะ อืม โอ้ฟรีเหรอนั่งเลยนั่งเลยมาโทรก่อนโทรก่อน
อ่า อืม
งั้นเดี๋ยวเปิด speakerphone เลยนะ
เออ อ่าติดแล้วติดแล้ว
อืม
เอส ยี่สิบหก คลับ สวัสดีค่ะ พยาบาลธัญนันท์รับสายยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อปิ่นนะคะพอดีว่าเป็นเป็นคุณคุณแม่ใหม่ๆเลยอะค่ะเพิ่งตรวจพบว่าตั้งครรภ์นะคะเออคือ
อืม อืม
ค่ะ
คือตอนนี้ค่ะอยากทราบว่า อะไรบ้างที่ทำได้แล้วอะไรบ้างที่ห้ามทำบ้างอะค่ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณแม่สำหรับคุณแม่ที่เพิ่งทราบว่าท้องเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ก็ต้องรีบไปฝากท้องที่โรงพยาบาล
เพื่อให้คุณหมอเช็คอีกครั้งนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยรบกวนคุณแม่งดดื่มแอลกอฮอล์
งดสูบบุหรี่ รักษาสุขภาพและความสะอาดของร่างกายค่ะ เพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อน แล้วก็ไม่ควรยกของหนักหรือเอื้อมหยิบสิ่งของนะคะ
อืม
แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความเครียดจากการทำงานด้วยค่ะ
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะคะอะไรที่ทานได้บ้างอะค่ะ
เน้นอาหารห้าหมู่ค่ะ งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ของหมักดอง อาหารรสจัด อาหารที่ไม่มีประโยชน์ เช่นของหวานต่างๆนะคะ
นี่ไง อืม
<laughs>
เออเออขอขอทราบนิดนึงครับผมของเผ็ดเนี่ยเข้าใจนะครับ
ค่ะ
คาเฟอีนเนี่ยเข้าใจครับแต่
ค่ะ
ของหวานนะครับทำไมเหรอครับ
สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ฮอร์โมนของการตั้งครรภ์จะสูงขึ้นเรื่อยๆตามอายุของครรภ์ซึ่งฮอร์โมนนี้จะไปต้านน้ำย่อยน้ำตาลคืออินซูลินจากตับอ่อนทำให้อาจเกิดภาวะเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์ได้ซึ่งควรหลีกเลี่ยงของหวานหรืออาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปค่ะที่สำคัญนะคะคุณแม่ควรดื่มนมที่มีโฟเลตสูงเพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกในครรภ์แล้วก็สุขภาพที่ดีของคุณแม่ด้วยค่ะก็ดื่มอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้วค่ะ
อ๋อพอดีเลยค่ะอันนี้เราก็ทานมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนอะ <chuckles>
เยี่ยมเลยค่ะคุณแม่ที่สำคัญคุณแม่ควรพบคุณหมอ
ตามนัดทุกครั้งนะคะ
โอ้ยพอดีค่ะวันนี้เนี่ยกำลังจะออกไปหาคุณหมอเลยอะค่ะเออยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะอุ่นใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเรายินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนไปหาหมอหนึ่งแก้วก่อน
ไวมากเลยนะคะ เพื่อลูกของเรา
เฮ้
Cheers <chuckles>
อืม